แต่อ้ายขอสัญญา จะไม่เปลี่ยนเป็นน้องนะ เจ้า ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย แค่อยากให้เจ้านั้นหันมาแนมกัน
เมเจอร์สวัสดีครับเมเจอร์นครศรีนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของวันอาทิตย์นะครับเวลา 11 นาฬิกานะฮะเราจะพบกันทุกอาทิตย์เลยนะครับช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเพิ่งลอยกระทงไปเมื่อคืนเนาะไม่ทราบว่าท่านลูกค้า บางท่านตื่นกันหรือยังเนาะ ก็ ขอให้มีความสุขนะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันพักผ่อนวันอาทิตย์นะครับหลังจากที่เรา หยุดกันนะครับแล้วก็งานเทศกาลไม่ว่าจะเป็นลอยกระทงแล้วก็เรื่องของฮาโลวีนเมื่อคืนนี้นะครับทางเมเจอร์เฟอร์นิเจอร์นครศรีเราก็จัดโปรโมชั่นให้กับท่านนะครับขอบคุณท่านลูกค้านะครับที่ยัง แวะเข้ามาเลือกซื้อสินค้าเลือกดูสินค้าจากเมเจอร์เฟอร์นิเจอร์นครศรีธรรมราชนะครับ แจ้งลูกค้านะครับหลายๆท่านที่ดู เพจนะครับหรือว่า ดูผ่านไลฟ์สดนี้หรือว่าดูย้อนหลังนะครับแจ้งว่าเราเปิดทำการทุกวันนะครับเราเปิดทำการทุกวัน 8:30 นนะครับถึง 1 ทุ่มเปิดทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะฮะยังไงเข้ามาดูเข้ามาเลือกซื้อสินค้ามาได้นะครับหรือว่าสอบถาม อยากได้สินค้าประเภทไหนนะครับกลัวจะฟาวอะไรประมาณนี้หลายๆท่านบอกว่า ขอดูตัวอย่างก่อนได้ไหมจะได้มา เลือกทีเดียวเลยอะไรประมาณนี้นะครับส่งรูปเข้ามานะครับในส่วนของแอดมินก็จะตอบและก็ส่งภาพส่งตัวอย่างไปให้ท่านไม่ว่าจะเป็นที่นอนนะครับชุดห้องนอนโซฟาห้องนี้นะครับโซฟาที่จัดนะครับหลายๆรุ่นเข้ามานะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้ มากกว่า100ตัวเลยทีเดียวนะครับ มีมากกว่า100ตัวนะครับขอย้ำพูดเรื่องจริงนะครับ มาดูได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น2ที่นั่ง3ที่นั่งหรือว่า1ที่นั่งนะครับเรามีให้กับท่านรวมจะเป็นหนังแท้ หนัง PU นะครับรวมทั้ง เป็นโซฟาไม้เราก็มีจำหน่ายให้กับท่านโต๊ะอาหารมีตั้งแต่2ที่นั่ง4ที่นั่ง8ที่นั่งไม่ว่าจะเป็นหน้าไม้หน้าหินนะครับหรือว่าจะเป็นหน้ากระจกนะครับแล้วก็มีชุดใหม่เข้ามานะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้ามีโอกาสผมจะพาไปดูสินค้าที่เป็นชุดอาหารฝั่งนู้นให้อีกทีนะครับเดี๋ยวยังไงดูกันอีกทีนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรื่องของ เก้าอี้พักผ่อนต้องขอบคุณครับ สินค้า2ตัวขายจบทันทีนะครับในวันนั้นเลยขอบคุณท่านลูกค้านะครับสินค้าจะส่งให้กับท่านนะครับตามที่ท่านต้องการนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับในส่วนของเดือนธันวาที่ผ่านไปตุลาคมที่ผ่านไปนะครับโปรโมชั่น กลับมาใหม่นะครับโปรโมชั่นใหม่เลยในเดือนของพฤศจิกา ตุลาที่หมดไปแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของที่นอนสลิปพิวนะครับยังต่ออายุโปรให้กับท่านอีก1เดือนนะครับที่นอนของสลิปพิวจัดรายการเช่นเดิมนะครับลูกค้าซื้อครบ 2,000 ก็รับสิทธิ์สมัครบัตร สมาชิกฟรีทันทีขอย้ำอยากให้ท่านลูกค้า สมัครบัตรไว้เพราะว่า มีโปรโมชั่นช่วงสิ้นปี ที่มอบให้กับท่านนะครับสำหรับท่านลูกค้าที่ถือบัตรสมาชิก M Card นะฮะ อยู่สาขาไหนสมัครสาขานั้นได้เลยใกล้สาขาไหนสมัครสาขานั้นได้เลยนะครับเรายินดี ที่จะมอบโปรโมชั่นพิเศษช่วงปลายปีให้กับท่านอย่าลืมนะครับหรือว่าสิทธิในของวันเกิดเราก็ยังให้เรื่องของของขวัญสำหรับท่านลูกค้าที่เกิดในเดือนนั้นนะฮะแสดงบัตรประชาชนรับของขวัญจากเรา gift set เล็กๆน้อยๆนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นของ dtac ท่านลูกค้าบอกว่ายังแถมหมอนไหมครับซื้อครบ 2,000 ก็ยังได้หมอนเช่นเดิมนะครับยังได้เช่นเดิมในส่วนของสินค้าที่เป็นบัตรเครดิตผ่อน 0% ไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยกรุงเทพกสิกรนะครับ ก็ยังจัดรายการให้กับท่านผ่อน 0% บัตร AEON First Choice นะครับยังไงท่านลูกค้าที่มีบัตรตัวไหนสอบถามกันได้นะครับตามเงื่อนไขบริษัทที่กำหนดให้นะครับผ่อนนานสูงสุดถึง10 เดือนเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้มายืนอยู่ชุดห้องนอนเดิมนะครับถามว่า ยังจัดอยู่ไหมยังจัดครับแต่ว่าสินค้าใกล้จะหมดแล้วนะครับท่านลูกค้าที่สนใจที่เป็นห้องนอนชุดห้องนอนที่ครบเซตเลยรวมชุดเครื่องนอน ที่นอนให้กับท่านนะครับซื้อทีเดียวจบเลยนะครับเรียกว่าซื้อครั้งเดียวจบเลยไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับมีตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะแป้งมีที่นอนเครื่องนอนต่างๆนะครับรวมทั้งผ้าปงผ้าปูผ้านวมนะครับแล้วก็ชั้นวางทีวีในราคาพิเศษนะครับชุดห้องนอนไดมอนด์ยังจัดรายการอยู่นะครับสินค้าจะหมดแล้วนะครับ 26,900 บาท โอเคนะครับในส่วนของโปรโมชั่นเดือนนี้ทางนี้เลย นะครับ จะเห็นป้ายอยู่เนาะ ในส่วนลูกค้าที่ถือเรียกว่าคืนภาษีนะครับเรื่องของภาษี รายได้ที่ต้องไปยื่นนะครับรัฐบาลจัดโปรโมชั่นตรงนี้มานะครับเมเจอร์ก็ร่วมเข้าโครงการนี้นะครับถ้าลูกค้านำใบเสร็จไปยื่นนะครับ ไปยื่นลดหย่อนสินค้ารับสิทธิ์สูงสุดถึง 30,000 บาทนะครับเริ่มแล้วตั้งแต่ 23 ตุลาถึง 31 ธันวาตามมาตราลดหย่อนภาษีจากรัฐนะครับยังไงท่านลูกค้า ซื้อเสร็จนะครับใบเสร็จของเรา ภาษี 100% นำไปยื่นได้เลยนะครับ ในส่วนของ Perfect Sale นะครับ Perfect Rate วันนี้จัดโปรโมชั่น Perfect Rate นะครับขออนุญาตกล้องนะฮะ Perfect Rate นะครับจัดโปรโมชั่นตอนนี้ผมขออนุญาตโชว์ในส่วนของ ลดสูงสุดถึง 18% นะครับวันนี้ขออนุญาตโชว์ในส่วนของเตียงเนาะมีส่วนของเตียงรวมทั้งที่นอนนะครับ สินค้าที่จัดโชว์ให้กับท่านนะครับและมีสินค้าอีกมากมายนะครับแต่วันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างในส่วนของชุดห้องนอนนะครับเตียงและก็ที่นอนจัดโปรโมชั่นให้กับท่านอย่างที่บอกคือท่านลูกค้าที่มีบัตร M Card นะครับลดเพิ่มจากส่วนลดปกตินะครับตั้งแต่ เท่าไหร่ดี <laughs> นะครับลดเพิ่มไปตั้งแต่ 2% เลยอย่างน้อยนะครับประมาณนี้เลยนะครับมากกว่านั้นนะครับจริงๆมากกว่านั้นลดสูงสุดถึง 18% เลยทีเดียวนะครับตามเงื่อนไขนะครับไม่ว่าจะซื้อครบเท่าไหร่นะครับเราจะมีเลทเงื่อนไขให้กับท่านนะฮะยังไงท่านลูกค้าเข้ามาอันนี้ขออธิบายแบบสั้นๆหน่อยนะครับอธิบายแบบสั้นๆให้ท่านลูกค้าถ้าลูกค้าที่ซื้อครบ 25,000 บาทนะครับ ลดสูงสุดเลย 12% นะครับสินค้าที่ร่วมรายการนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านลูกค้าสินค้าที่ร่วมรายการเท่านั้นไม่ได้ร่วมทุกตัวนะจ๊ะนะครับ 30,000 นะครับ 35,000 บาทรับสูงสุดถึง 13% เลยทีเดียวนะฮะ 70,000 บาทรับสูงสุด 15% นะครับแล้วก็ 100,000 บาทรับสูงสุดไปเลย 18% นะครับลดแล้วไม่พอลดให้อีกสิทธิพิเศษสำหรับท่านลูกค้าที่ถือบัตร M Card ผมบอกแล้วนะครับสำหรับท่านลูกค้าที่ยังไม่สมัคร M Card สมัครได้เลยนะครับเมื่อซื้อครบซื้อครบ 2,000 บาทแล้วก็ ซื้อสินค้าในราคา ในกลุ่มนี่ต้องเรียกว่าในกลุ่มของที่จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับในกลุ่มของ Perfect Rate นะครับสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นชุดห้องนอนนะครับขออนุญาตแจ้งว่าเป็นชุดห้องนอนเป็นที่นอนและก็เป็นเตียง หลายๆรุ่นนะครับโอเค ลูกค้าหลายๆท่านถามว่ามีเตียงราคาพิเศษไหมแบบเบาๆเลยนะครับ 3,950 บาทอ่ะขออนุญาตตรงนี้เพราะสินค้าจะอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ 3,950 บาท 4,590 บาทนะครับขนาด 5 ฟุตแล้วก็มีขนาด 6 ฟุตรวมทั้งที่นอนนะครับสินค้าจัดรายการพิเศษมากเตียงไม้จริงด้านล่างเลยเตียงคาปูนะครับ 8,990 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นเตียงหัวเบาะนะฮะ เตียงหัวเบาะ มีเริ่มต้นที่ 15,900 บาทไม่พอ ท่านลูกค้าไม่อยากใช้สิทธิ์ส่วนลด 18% ไม่เป็นไรเรามีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ แล้วแถนำส่วนลดไปเขาเรียกอะไร คู่กับที่นอนนะครับส่วนลดคู่ที่นอนซื้อที่นอนจัดโปรโมชั่นในส่วนของ Sleep Pill จัดรายการซื้อที่นอนแล้วก็มี gift voucher ลดในส่วนของเตียงที่ร่วมรายการอยู่นะครับยังไงสอบถามในส่วนของพนักงานขายได้เลยหรือว่าจุดบริการของเรานะครับ ในส่วนของชุดห้องนอนต่างๆนะครับก็จัดรายการให้กับท่าน นะฮะ ก็ ยังไงรีบกันเข้ามาถึงวันที่เท่าไหร่เอ่ย ถึงวันที่เท่าไหร่ตอนนี้ต้องรีบเลย24ธันวานะ แสดงว่าโปรโมชั่นนี้อยู่แค่24ธันวานะครับทำไมถึง24ธันวาเพราะว่าโปรโมชั่นเรา แน่นนะครับ บอกไว้เลยนะครับ โอเค นะฮะในส่วนของ ชุดห้องนอนขออนุญาตนะครับวันนี้ผมมีชุดห้องนอนมาใหม่นะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับขอจัดพื้นที่นิดนึงนะฮะ ในส่วนของชุดห้องนอนมาใหม่ นี่เลย เป็นลายสวยมากนะครับเป็นลาย สีโทนสีมาใหม่เลยนะครับในส่วนของชุดห้องนอนนี้นะครับจัดราคาพิเศษนะครับมีเตียง แนะนำเตียงก่อนเลย มีเตียงขนาด6ฟุตนะครับมีช่องเก็บของให้นะฮะรวมทั้งกับโต๊ะแป้ง กระทัดรัดเลยนะฮะหน้ากว้างโต๊ะแป้งก็ไม่ได้ใหญ่เกินเหตุนะครับหน้ากว้างที่60เซน นะครับราคาพิเศษจัดให้กับท่านนะครับ ชุดนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะฮะเข้ามาเสร็จประกอบโชว์ให้กับท่านเลยนะฮะ สวยงามนะครับในส่วนของ ด้านล่างก็มีพื้นที่ในการเก็บนะครับมีพื้นที่ใช้สอยรวมทั้งมีลิ้นชักในการเก็บ สิ่งของต่างๆของท่านนะฮะ เมลามีนถ้าลูกค้าถามว่าตัวนี้ เป็นไม้อะไรนะครับเป็นไม้แล้วก็เคลือบเมลามีนนะครับ ป้องกันลาได้นะครับท่านลูกค้าที่ห่วงเรื่องลาจะขึ้นชุดห้องนอนช่วงนี้หน้าฝนเนาะท่านลูกค้าเก่าถามบ่อยว่า ชุดห้องนอนขึ้นราไหมอย่างที่บอกก็คือสินค้าของเราคุณภาพ มีคุณภาพนะครับการดูแลรักษาเรา พร้อม แจ้งนะครับพร้อมวิธีรักษาให้กับท่านเรื่องของสินค้าขึ้นรานะครับตัวนี้เป็นข้อดีเลยชุดห้องนอนชุดนี้ก็คือเคลือบเมลามีนนะครับ ในส่วนชุดห้องนอนมีกี่ชิ้นเอ่ย ชุดห้องนอนนี้มีเตียงมีโต๊ะแป้งและตู้เสื้อผ้าขนาดเท่าไรเอ่ย160ไหม160เซนนะครับในราคาพิเศษคิดว่าเท่าไหร่ครับปกติแล้วน่าจะขายอยู่ที่ 20,000 เนาะตัวนี้ขายให้ท่านพิเศษเลยในช่วงของจัดโปรเดือนนี้นะครับร่วมโปรโมชั่นกับ Perfect Rate ไหม ร่วมครับสินค้าตัวนี้ 13,900 บาท 13,900 บาทด่วนเลยนะครับไม่รวมที่นอนนะจ๊ะที่นอนตัวนี้แนะนำแล้วมาแล้วนะจ๊ะ ที่นอนไบต์ราคาสุดพิเศษเลย 4,990 บาท นะครับที่นอนไบรท์นะครับ ที่นอนสปริง หนา 11 นิ้ว นอนนุ่มนอนแน่นนะครับจัดโปรโมชั่นให้กับท่านพิเศษเลยที่นอนไบรท์นะครับ 4,990 บาทโอ้ถูกมากสำหรับเมเจอร์นะครับหลายๆท่านเข้ามา ครับบอกว่าหลายๆท่าน <laughs> นะครับเข้ามาบอกว่าชมเลยว่าสินค้าที่นี่ถูกมากนะฮะท่านลูกค้าวันก่อนนี้ตู้เสื้อผ้านะครับผมขออนุญาตนิดหนึ่งตู้เสื้อผ้าตอนนี้ ผมจะมีอยู่ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ก็180 เซนนะครับแล้วก็ตัวเล็กจะเป็นลักษณะสีนะครับยังไงท่านลูกค้าที่ยังสนใจตู้เสื้อผ้าอยู่สอบถามเข้ามาอีกนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้แอดมินไล่ตอบให้เลยนะฮะแล้วก็ท่านลูกค้า ที่ติดตามเพจอยู่ติดตาม Facebook อยู่นะครับดูย้อนหลังหรือว่าดูตอนนี้นะฮะเรื่องของ ชั้นอเนกประสงค์3ช่อง Color Box Color Box ไม่ได้ถือมาแล้วนะครับ <laughs> ชั้นอเนกประสงค์ชั้นนั้นที่เป็นสีๆเนาะเขาเรียกว่า Color Box กันนะครับชั้นอเนกประสงค์219 บาทมาแล้วนะครับ มีทั้งแบบปิดฝาด้วย ปิดฝาก็400กว่าบาทนิดๆนะครับแต่ย้ำเลยว่าถูกมากในเมืองนครนี้นะครับชั้นอเนกประสงค์นะครับ219 บาท229 บาทนะครับมาแล้วนะครับ200กว่าบาทมาแล้วนะครับตั้งแต่ท่านลูกค้าที่ถามหาชั้นอเนกประสงค์นะครับรวมทั้ง สินค้าที่ผมจัดรายการของเดือนที่แล้วนะครับเรื่องของโกดังเซลล์ ผมยังมีสินค้าบางรายการนะครับให้กับท่านลูกค้านะครับจัดหน้าร้านอยู่ ตรงลานด้านหน้ามองมาด้านบนเห็นได้เลยนะครับผมเพิ่มตัว เรียกว่าอะไร เก้าอี้โต๊ะอาหารหลายๆท่าน นะครับอยากได้ซื้อแยกอ่ะอยากได้ซื้อแยกมีไหมมีวันนี้มีเก้าอี้ โต๊ะเก้าอี้ทานอาหารนะเนาะเก้าอี้โต๊ะอาหารนะครับเสริมเข้ามาอีก2รุ่นนะครับแต่สินค้ามีไม่กี่ตัวนะครับ รีบซื้อเลยรีบมาซื้อเลยถูกมากบอกว่าถูกมากๆนะครับราคาไม่ถึงพันบอกไว้เลย เก้าอี้ ชุด ทานอาหารนะครับราคาไม่ถึงพันจัดให้กับท่านกับเมเจอร์นครศรีนะครับหมดแล้วหมดเลยสินค้าอยู่ลานโปรด้านหน้านะครับท่านลูกค้ามาเข้ามาดูได้เลยราวเหล็กราวตากผ้านะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับตากผ้าต้องห่างๆกันหน่อยนะครับกลิ่นอับจะได้น้อยลงนะครับหรือว่าใช้ผงซักฟอกหรือว่าน้ำยาซักนะครับไม่พอแล้วมันต้องตากห่างๆอ่ะประมาณนี้นะครับ899 บาทมีจำหน่ายให้กับท่านอยู่นะครับสินค้าขายดีมากในส่วนนี้นะครับท่านลูกค้ามาเลยจะเอาไปประกอบเองหรือให้ทีมงานประกอบให้นะครับเรายินดีอยู่แล้วนะครับประกอบกันง่ายๆนะครับยังไงเข้ามาดูกันนะครับเปิดทุกวัน 8:30 นนะครับ 8:30 นถึง 1 ทุ่ม นะครับย้ำนะครับเปิดทุกวันนะจ๊ะ นะครับ 8:30 นถึง 1 ทุ่มนะครับบนถนนอ้อมค่าย ป้ายเบอร์เดิมเลยนะฮะ
แบบไหนขายเดี่ยว
ขายเดี่ยวมีครับแต่ว่าต้องขออนุญาตจะอยู่ในโซนด้านหลังนะครับ
แป้งติดผนัง
โต๊ะแป้งผิดผนังผมจะไม่ได้เป็นงานบิว <laughs> ต้องจะเป็นตัวตัวเลยประมาณนี้เลยท่านลูกค้าครับประมาณนี้เลยเนาะติดผนัง โต๊ะแป้งติดผนังน่าจะเป็นงานบิวประมาณนั้นก็คือประมาณนี้โต๊ะแป้งผมคือแยกชิ้นอย่างนี้เลยนะครับเริ่มต้น 1,290 บาท 1,290 บาทแล้วก็มี เขาเรียกว่า โต๊ะแป้งปริ้นนะครับ 2,890 บาทนะฮะสวยงามมากนะครับท่านลูกค้า ยังไง เข้ามาดูหรือว่าสอบถามมาโอเคเดี๋ยวยังไงแอดมินตอบให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวแอดมินรับคำตอบไป <laughs> รับคำถามไปเดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปตอบให้นะครับเดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะฮะ อย่าลืมนะครับ ซื้อครบ 4,000 บาทส่งฟรี 20 กิโลนะครับ ส่วนสินค้าที่ท่านซื้อปริมาณเพิ่มเติม ก็คิดตามปริมาณและก็ในการจัดส่งหลายๆท่านถามเรื่องการจัดส่งฟรีไหมนะครับฟรีแต่ต้องขออนุญาตในส่วนของมูลค่านะครับซื้อครบ 4,000 บาทส่งฟรี 20 กิโลอันนี้คือเริ่มต้นเลยนะครับจัดส่งไวจัดส่งเร็ว ดูแลหลังการขายนะครับกับ Major Furniture Mall นะครับอย่าลืมพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ